ไขข้อสงสัยให้หายข้องใจว่าทำไม Adidas บางคอลเลกชันของ BLACKPINK ไม่มีลิซ่า แต่ขอบอกก่อนว่างานนี้ไม่มีดราม่าแต่อย่างใดค่ะ
안녕하세요, 리사입니다.
ก่อนอื่นต้องขอเท้าความก่อนว่า หลัง Adidas เปิดตัวร่วมงานกับสมาชิกทั้ง 4 คนของ BLACKPINK นั่นคือจีซู เจนนี่ โรเซ่ แล้วก็ลิซ่า ระหว่างทางอาจจะมีดราม่าเข้ามาเรื่อยๆ เรื่องการโปรโมทสมาชิกในวงอย่างไม่เท่าเทียม จนแฟนๆ ออกมาเรียกร้องหลายครั้ง ทำให้หลายคนกังวลใจว่าเรื่องนี้อาจจะเกิดขึ้นกับลิซ่าด้วยเช่นกัน ซึ่งเราจะขอยกตัวอย่างเหตุการณ์เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะ เมื่อบัญชี Instagram Official ของ Adidas Original ประเทศเกาหลีใต้ ได้โพสต์ภาพคอลเลกชันใหม่ประจำฤดูใบไม้ร่วง ที่ได้สาวๆ BLACKPINK มาร่วมโปรโมท แต่หลังจากลงภาพของจีซู โรเซ่ และเจนนี่ไปแล้ว ก็ลงภาพโปรโมทรองเท้ารุ่นใหม่ตามมา โดยไร้เงาของลิซ่าในคอลเลกชันนี้ทำให้หลายคนเกิดความสงสัยว่าทำไม Adidas ไม่ลงรูปลิซ่าเพื่อโปรโมทเหมือนกับเพื่อนๆในวงอีก 3 คนกันล่ะ ใครที่กำลังจะดราม่าบอกเลยว่าขอให้หยุดค่ะ เพราะการที่ Adidas ไม่โพสต์รูปของลิซ่า แต่โพสต์รูปของสมาชิกอีก 3 คนในวง เหตุผลคือปัจจุบัน Adidas มีการแตกลายเสื้อผ้าและโลโก้ของแบรนด์ถึง 4 แบบด้วยกัน โดยวันนี้เราจะขอเจาะจงไปยังโลโก้ที่สาวๆ BLACKPINK มีความเกี่ยวข้องอยู่ค่ะ ซึ่งถือเป็นโลโก้ที่แฟน sneaker นะคะ เห็นกันบ่อยๆเลยค่ะ นั่นก็คือโลโก้ Adidas Original ลักษณะจะคล้ายกับใบไม้ 3 ใบ กำเนิดขึ้นในปีคศ 1971 เป็นลายเสื้อผ้าที่จะมีความเป็นแฟชั่น ส่วน Adidas Performance นะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับภูเขามี 3 แถบเรียงกัน กำเนิดขึ้นในปีคศ 1990 จะเน้นไปที่สินค้าสำหรับกีฬาโดยเฉพาะ หากเราสังเกตดีๆค่ะ จะเห็นว่าโลโก้ Adidas ของสามสาว BLACKPINK ในรูปที่ไม่มีลิซ่าอยู่ด้วยนั้น เป็น Adidas Original และบัญชีที่ลงรูปก็ใช้ชื่อว่า original_kr นั่นหมายถึงการโปรโมทลายสินค้าของ Adidas Original เพียงเท่านั้นค่ะ ในขณะเดียวกันนั้นนะคะ ลิซ่ากลับไปปรากฏตัวอยู่บน Instagram Official ของ Adidas Performance ที่ใช้ชื่อว่า Adidas KR โดยลิซ่าได้ร่วมโปรโมทประกบคู่กับรุ่นพี่มิโนจากวง Winner ในคอลเลกชันประจำฤดูใบไม้ผลิ Lisa X Mino ซึ่งให้ความรู้สึกท้าทายและตอบโจทย์คอนเซปต์ของ Adidas Performance ได้เป็นอย่างดีค่ะ หากจะสรุปง่ายๆนะคะ ก็คือลิซ่าและเพื่อนๆสมาชิกในวงอีก 3 คน ก็ต่างรับหน้าที่ในการโปรโมทให้กับ Adidas เหมือนกัน เพียงแค่คอลเลกชันล่าสุดที่ออกมาในเวลาไล่เลี่ยกัน จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของลายสินค้าเท่านั้น ซึ่งของลิซ่าจะเน้นไปแนวสปอร์ต มีความเท่ดุดัน ส่วนของจีซู โรเซ่ และเจนนี่จะดู soft ลงมาและดูเป็นแฟชั่นมากกว่า ส่วนคอลเลกชันก่อนหน้านี้ที่มีลิซ่าเข้าร่วมด้วยก็ยังเป็นไปตามเดิมค่ะ และล่าสุดนะคะในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทาง Adidas Original ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคอลเลกชันใหม่ของปีนี้ โดยที่มี 4 สาว BLACKPINK อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเลยล่ะค่ะ สำหรับครั้งหน้านะคะ แพรวจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตให้ฟังกันอีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ